สวัสดีค่ะ ลูกค้าขายุพินแหวนสตางค์มาแล้วจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 68 นะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะเป็นงานที่ ช่างเพิ่งฝังเสร็จนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะคะเพิ่งฝังเสร็จเลยแล้วก็ขออนุญาตเอามาถ่ายให้ชมกันก่อนนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้คืองานจะไลฟ์พรุ่งนี้นะคะ อันนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะ จะไลฟ์พรุ่งนี้นะคะ 3-4 โมงเย็นนะแม่นะ 3-4 โมงเย็นพรุ่งนี้วันที่ 21 พบกันนะคะ กับงานพลอยแท้ค่ะ นี่ค่ะแม่ๆค่ะพลอยแท้สวยๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆเป้งๆก็มีนะคะ ใครสู้ไหวนะคะ ใครสู้ไหวก็รอเลยนะคะ ลูกค้าขา โมลารอบนี้มีเม็ดเดียวค่ะ โมลานะคะ นะ ตัวนี้เป็นอัมพันธ์นะคะ ลูกค้าเรามีเยอะมาก เรามีเยอะมากเลยนะคะ เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ลูกค้าเม็ดใหญ่มีเม็ดเล็กมีเม็ดกลางมีนะคะ นะคะ มีเยอะมากนะคะพลอยสีเข้มสวยๆค่ะ พลอยสีเข้มสวยๆนะคะ นี่นะคะ สวยทุกเม็ดค่ะ สวยทุกเม็ดนะคะ ลูกค้าขางานพลอยแท้ค่ะ งานพลอยแท้ราคาเบาๆนะคะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่าพ.ศ. 2500 ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ สวยมาก ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ยังไม่ได้ขัดเงา ช่างเพิ่งฝังเสร็จนะคะ เดี๋ยวช่างน่าจะต่อเลย หลังจากที่เราอัดคลิปเสร็จ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่านะคะ6 โมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ สนใจนะคะ สนใจโทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้ค่ะ ลูกค้า โทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้ค่ะ 0988293961 0988293961 นะคะ ยุพินแหวนสตางค์ไม่มีสาขา มีร้านนี้ร้านเดียวนะคะ เป็นงานทำเองขายเองค่ะนะคะ เป็นงานทำเองขายเอง ใครจะเอาไปขายต่อบวกเพิ่มเองได้เลยนะคะ เรามีราคาขายราคาส่งแล้วค่ะ ลูกค้าถูกกว่านี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆทุกวงนะคะ สวยๆทุกวง มีเยอะมากค่ะ มีเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยนะ อันนี้จะให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะ ให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากแล้วก็จะเป็นทับทิมกับไพลินนะคะที่เยอะที่สุดนะ ยังไม่หมดนะคะมีอีกนะ แต่ว่าอันนี้เอามาให้ชมครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดเต็มนะคะ 3-4 โมงเย็นพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 68 พรุ่งนี้พบกันบ่าย 3-4 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าขาสวยทุกแบบนะคะ สวยทุกแบบใครที่รออยู่นะคะ รออยู่นะ แม่สวยจริงๆนะคะ ขนาดคนขายเห็นแล้วยังแบบว้าวมาก นี่ค่ะ นะคะ ยังไม่ได้ขัดเงาค่ะ บางทีก็จะเป็นแบบว่าผงขัดอะไรเลอะนิดๆหน่อยๆก็ตัวนี้เดี๋ยวขัดเงาแล้วก็จะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งฝังเสร็จยังไม่ได้ขัดเงายังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ค่ะ นะคะ สนใจโทรหรือ add ไลน์นะคะ เมมเบอร์นี้ไว้เลย add ไลน์ไว้ก่อนเลยนะคะ 0988293961 0988293961 พรุ่งนี้พบกันบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ ลูกค้า บ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นพรุ่งนี้พบกันนะคะ นี่แค่ส่วนหนึ่งค่ะ ยังไม่หมด นี่นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วขัดเงาแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ นะคะ ขัดเงาแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้จ้ะ นะคะ ไม่จองข้ามเดือนนะคะ แม่พอดีแม่ค้าก็มีธุระจะใช้เงินเนาะไม่จองข้ามเดือนนะคะ นะ ถ้าแบบว่า 3-4 วันอะไรเงี้ยได้นะคะบางคนแบบว่าเงินออกเป็นวิกอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าไม่ข้ามเดือนนะ ไม่ข้ามเดือนนะคะ เพราะว่า บางคนจองแล้วยกเลิกก็ขออนุญาตแบบ ไม่ให้จองอีกนะคะ ใครที่รู้ตัวก็ไม่ต้องจอง นะคะ จองแล้วยกเลิกเปลี่ยนเห็นงานใหม่แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ยกเลิกก็ไม่ต้องจองนะคะนะ ถ้าชอบก็เอาเลยแล้วก็ส่งเลยนะคะ นะคะ ตามนี้นะคะลูกค้า ตามนี้นะคะพรุ่งนี้จัดเต็มนะคะ 3-4 โมงเย็นนะเมมเบอร์นี้ไว้ได้เลย ยุพินแหวนสตางค์งานเหรียญสตางค์แท้ไม่ลอก 100% ไม่เชื่อต้องลองไม่ลองไม่รู้นะคะ งานเหรียญแท้ใส่ยังไงก็ไม่ลอกฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านแล้วพรุ่งนี้เราพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ